กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่กันที่เกม Metal Slug Command ครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยมาในแนว Idle อาร์ พี จี นั่นเองครับก็เอาตัวละครเนี่ยแล้วก็พวกสิ่งของต่างๆครับบรรยากาศเสียงพากย์เสียงดนตรีเนี่ยจากเกม Metal Slug มาใช้นั่นเองครับลิขสิทธิ์แท้นะไม่ใช่เกมก๊อป สำหรับวิธีการเล่นก็เหมือนแนว Idle ทั่วไปเลย ใครเคยเล่นแนวนี้มาก่อนก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากรู้ว่าเกมนี้มีอะไรบ้างก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ อันดับแรกครับ เนื่องจากเกมนี้มันเป็นแนว Idle ใช่ไหม มันจะผลิตทรัพยากรให้เราเอง เราก็คอยมาเก็บเกี่ยวหน่อยกันละกัน มันก็จะมีบอกว่าอันนี้ผมปล่อยทิ้งไว้กี่ชั่วโมงแล้วนะครับ ซึ่งซึ่งเราไม่ต้องเปิดเกมทิ้งไว้ก็ได้นะ เราปิดเกมไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย นานๆเข้ามาทีก็ได้ ก็จะมีการผลิตทรัพยากรให้ไม่ว่าจะเป็นเงินของที่ใช้ในการอัปเกรด แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆอะไรแบบนี้ ก็อย่าลืมมารับด้วยกันละกันนะครับ เสร็จแล้วครับ ถ้าเกิดเราอยากได้ของที่มันมากขึ้นต่อนาทีอะนะ เขาเรียกว่า passive income ถูกไหมครับ อยากได้ passive income มากขึ้นนะครับ เราก็ไปทำการท้าทายด่านได้เลยอ่ะก็จะเป็นลักษณะของการต่อสู้กับศัตรูนั่นเองครับ สำหรับด่านนี้ครับมีบอสอยู่ครับ ไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่านะครับ ก็ก่อนจะไปสู้เนี่ยจะต้องทำการจัดทีมก่อนนะครับ ซึ่งมันจะแบ่งเป็นสองเลนนะครับ เลนบนกับเลนล่าง ส่วนตัวละครที่แนะนำนะครับ ก็คือตัวที่ยืนด้านหน้าควรจะเป็นสายแท้งนะตัวที่ยืนด้านหลังก็คือจะเป็น ดี พี เอส หรือ Support นั่นเอง และถ้าเป็นไปได้เนี่ยพยายามเอาตัวละครที่มันเป็นธาตุเดียวกันลงครับ เราดูตรงไหนว่าธาตุอะไรนี่ไง ไอ P จุด F P จุด F แล้วก็ที่มันเป็นกงจักรแบบเนี้ยไอ้นี่คือระบบธาตุครับ ถ้าผู้ชมดูด้านซ้ายบน ถ้าเกิดเราเอาตัวละครลงไป ห้า คนเนี่ย เราจะได้รับ buff Attack กับ เอช พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ แล้วก็ได้รับ Cri Damage สามเปอร์เซ็นต์ด้วย และเดี๋ยวพอเราเล่นไปสักพักเนี่ยครับ เราจะสามารถเลือก skill เสริมได้ด้วยอ่าเพื่อที่จะแบบว่ากดใช้อะไรอย่างนี้เป็นต้น วิธีการจัดทีมก็ง่ายๆ แค่คลิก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 ได้เลยเห็นไหมครับ ก็แล้วแต่เราจะเอาตัวอะไรเข้านะครับ อย่างตอนนี้ผมเอาน้องคนนี้เข้าเพราะว่าน้องเขาหิวได้ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูเลยว่าไหวไหมนะครับ ลุย สำหรับการแพ้ทางชนะทางก็มีนะ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีกันแล้วกันนะ คือตอนนี้เราจัดตัวเก่งตามที่เรามีก่อนเป็นอันดับแรกครับ โอ้น้องคนที่มาฮิวจะตายแล้วครับ ไม่น่าจะไหวครับ เดี๋ยวลองใช้ skill ช่วยน้องเขาก่อนครับ นี่แน่ น้องแตกไปแล้วอ่ะว้าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยมาแก้แค้นใหม่ อาจจะจัดตี้ใหม่นะ ก็อาจจะชนะไปได้ครับ หรือไม่ก็ต้องไปอัปเกรดมาก่อน ส่วนวิธีการเล่นก็อย่างที่บอกครับ เป็นแนว Idle อ่ะ คือเราไม่ต้องกดอะไรมาก คอยกดแค่ skill สนับสนุนตัวละครก็พอแล้ว ส่วนตัวละครเนี่ยมันมี auto มันมีคูณสองไง ก็ให้มันปล่อยเอ่อสกง skill ของมันเองนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรพิสดารนะฮะ ถ้าไม่ไหวก็แค่ไปอัปเกรดครับผม ทีนี้พอชนะแล้วแน่นอนครับ เราก็ได้รับ passive income ต่อนาทีมากขึ้นครับ แล้วก็มันจะมี quest หลักอยู่ตรงนี้ด้วยนะ พยายามมาทำด้วยกันละกันว่าเขาให้ทำอะไรให้ไปผ่านด่านให้ไปอัปเกรดอะไรเงี้ย ก็คลิกบริเวณนี้ก็ได้เดี๋ยวมันพาไป ทีนี้แล้วระบบการเล่นอื่นๆมีอะไรอีกไหมก็มีนะครับ ดูด้านขวาตรงนี้ก็ได้ อันนี้คือการเร่งความเร็วนะครับ เราสามารถเร่งได้ฟรีหนึ่งวัน มันจะเร่งเวลาไปสองชั่วโมงเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามี cash เหลือ อ่ะก็สามารถที่จะกดอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ วันหนึ่งจะเร่งความเร็วได้สองครั้งนะครับ แล้วก็ด้านล่างครับมันจะมีส่วนที่เป็น frontline frontline เนี่ยคือจะเป็นกิจกรรมต่างๆนั่นเองครับ อย่างเช่นอันแรกเลย Arena ครับ อันนี้ก็จะเป็นการต่อสู้กับ เอ ไอ อ่ะก็อย่าลืมมาสู้ด้วยกันแล้วกันนะครับ แต่พวกนี้คือเป็นคนจริงๆนะ แค่เขาไม่ได้อยู่บังคับสู้กันแบบ real time เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออย่าลืมมาจัดตี้ป้องกันนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวโดนคนอื่นมาหวดแล้วเดี๋ยวอันดับเราจะตกรัวๆนะครับ จัดตี้ป้องกันให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เสร็จแล้วได้รับรางวัลมาก็ด้านขวาล่างเลยนี่เห็นไหมเอาไปซื้อพวกเศษของตัวละครนู่นนั่นนี่ ถ้าตัวไหนยังไม่มีก็สะสมให้ครบเนี่ยมันก็จะเรียกได้ แล้วตัวไหนมีอยู่แล้วเนี่ยซื้อไว้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการเลื่อนขั้นตัวละครก็ทำได้นะครับ ตัวนั้นต่อมาครับ Locksmith ครับ อันนี้คือเวลาที่เราเนี่ยเล่นไปตามภารกิจต่างๆ เราจะได้รับกล่องมา เราสามารถที่จะมาให้น้องคนนี้เขาเปิดได้ กดปุ่มนี้ก็ได้ครับ Claim All ถ้าเกิดน้องเขาเปิดเสร็จแล้วครับ ก็จะได้รับรางวัล แต่ถ้าเกิดว่ามีช่องว่างเนี่ยกด Fast Place เลยก็ได้นะฮะ มันก็จะทำการเอากล่องที่เรามีมาใส่ แต่อันนี้ผมเปิดไปหมดแล้วไง ก็เลยยังใส่ไม่ได้นะตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปลง dungeon อื่นๆก่อนนะฮะ ทีนี้ วี อาร์ Simulation อันนี้คือเป็น dungeon ประจำวันนั่นแหละ อย่างเช่นอย่างเงี้ยลงแล้วได้ตังค์เยอะเห็นไหมครับ ลงแล้วได้ unit เอ่อ อี เอ็กซ์ พี เยอะ ได้ Merit ไว้ใช้ในการเลื่อนขั้นเยอะ แล้วก็จะมีหอคอยด้วย ไต่หอคอยไปเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้ผมถึงชั้นสิบ สู้ไอ้ตัวนี้ไม่ไหว ตัวนี้มันเก่งมากเลย ถ้านั้นไม่พอนะ มันมีตัวฮิลด้วย ไอ้นี่ฮิลอย่างโกงเลย แล้วก็ถ้าเกิดใครเติมเงินกี่บาทก็ได้ครับ จะได้น้องคนนี้ด้วยนะ คือเป็นรางวัลเติมเงินอ่ะ คือแบบฮิลโหดมากครับ เติมกี่บาทก็ได้ สามสิบบาทก็ได้ อ่ะแล้วก็อันนี้ครับ My Treasure อันนี้เป็นลักษณะของการสำรวจ dungeon นะครับ เดี๋ยวลองสำรวจให้ดูกันละกันนะครับ ด้านขวาล่างนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วท่านผู้ชมดูด้านขวาบนมันจะมีค้อนอยู่ครับ ค้อนคือเอาไว้ทุบ ทุบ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 ได้เลยครับ มันจะมีโควต้าอยู่แต่ละชั้นอาจจะได้ไม่เท่ากัน ก็ทุบไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะหมด แล้วเราก็จะสามารถสู้กับบอสได้ ของพวกนี้คือเราสามารถกดเก็บได้นะ นี่ไงผมทุบหมดแล้วเห็นปะ มันก็จะสามารถไปสู้กับบอสที่อยู่ตรงกลางได้ แต่ก่อนไปเก็บของให้ครบก่อนนะครับ เนี่ยเก็บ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 ให้หมด อันนี้เป็นของชุบชีวิตไว้ก่อนแล้วกัน เผื่อเราชนะไง ก็ไม่ต้องชุบชีวิตเนาะ เออผมก็ลืมบอกไปในโหมดเนี้ย ถ้าเกิดเราสู้กับศัตรูหรือบอสเนี่ย เลือดมันลดแล้วมันจะลดเลยนะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเก็บไอ้พวกชุบชีวิตหรือฮิวไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอ๊ะนี่อะไรนะลืมดู อ๋อ นี่จะเป็น buff นั่นเอง ตามสไตล์ roguelite เออ ก็คือถ้าเกิดเราเลือกไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราออกจาก dungeon กลับมาใหม่มันก็ไม่มีแล้วอะไรเงี้ย แต่พูดถึงไอ้ dungeon เนี่ยมันลงได้แค่วันละครั้งเท่านั้นนะ อะไรเดีย เรื่องแม่นยำกันแล้วกันไม่รู้จะเลือกอะไรนะครับ ส่วนงูครับ งูนี่คือจะเป็นการต่อสู้ครับ จะไปสู้ก็ได้นะ ได้รับรางวัล หรือเราจะไม่สู้ก็ได้ แล้วเราก็ไปสู้กับบอส ไฟตรงกลางกับบอสได้เลย แต่รู้สึกพลังผมจะไม่พอนะ อันนี้ไม่น่าจะไหวนะครับ อ่ะก็อย่าลืมมาลงดูด้วยกันละกันเนาะ ส่วนด้านบนตรงนี้ครับเป็นจีนี่นะครับจีนี่คือเวลาที่เราผ่านภารกิจไปเรื่อยๆหรือเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะได้รับตัวลูกเต๋ามานะครับซึ่งลูกเต๋าเนี่ยมันจะทอยแล้วก็จะได้รับตัวของรูปภาพมาและเราก็เอารูปภาพพวกนี้เนี่ยแหละครับไปแลกของต่อได้ซึ่งเราสามารถแลกได้ที่ตรงนี้ครับ redeem เห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันขึ้นมันขึ้นแจ้งเตือนแล้วว่าตอนนี้ผมสามารถที่จะรับของได้นะครับ ไอ้นี่ทอยเต๋าอยู่โอเคครบแล้วนะแล้วเราก็ไปเลือกครับว่าเราจะเอาอะไรเนี่ยมีตัวละครตัวนี้ด้วยที่มันเรียกฟ้าผ่าแรงๆอ่ะเนี่ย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 แล้วก็มีตัวกระจะปองนะมี merit เอาไว้อัปเกรดมีเศษตัวละครสะสมครบก็เรียกตัวละครได้แล้วก็มีพวกแบบทรัพยากรอะไรเงี้ย อ๋อเยอะแยะครับเยอะแยะก็ลองดูแล้วกันจะแลกอะไรก็เอาเลยเอ้ยแล้วมันก็มีระดับด้วยนะมี tier ด้วยนะครับเห็นไหม เฮ้ยมีมีแลกน้องขี่เสือด้วยนะแต่ว่าผมยังไม่เปิดต้องผ่านด่านสี่ขีดสามสองก่อน อีกอันมันยังไม่เปิดอ่ะมันต้องเล่นไปไกลมากก็ไว้ก่อนกันละกันเนาะใครเล่นถึงแล้วก็มาเล่าให้ฟังหน่อยกันละกันนะส่วนอันต่อไปเป็นโลจิสติกนะครับอันนี้ก็คือจะมีเกี่ยวกับการเปิดกระป๋องด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปรับของรางวัลกันก่อนดีกว่าเนี่ยรับได้เต็มเลยไม่ว่าจะเป็น quest นะครับหรือว่าจดหมายหรือว่าไอ้พวกกิจกรรมต่างๆด้านซ้ายเนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้นจุดแดงๆเนี่ยลองเข้าไปดูครับมันจะมีของรางวัลต่างๆมาให้รับได้ เออแล้วก็ถามว่าแจกเยอะไหมแจกเยอะนะผมเปิดไปประมาณหลายรอบแล้วเดี๋ยวพาไปเปิดเลยก็แล้วกันนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คือการเปิดกระป๋องนะครับ เมื่อเราคลิกมาแล้วนะครับก็จะมีการใช้ตั๋วนะครับสิบใบหรือว่าใช้เพชร สองพันเจ็ดร้อย ก็ได้มีการันตีสี่ดาวแน่นอนบางทีก็ได้ห้าดาวด้วยซึ่งตอนนี้มันมีสามตู้นะครับแต่ว่าเราจะเปิดฟรีๆได้แค่สองตู้เท่านั้นคือตู้แรกกับตู้ที่สามนะครับตู้ที่สามนี้ใช้แต้มเพื่อนเปิดได้ตู้แรกก็คือเราใช้ตั๋วแล้วก็ใช้เพชรนะครับซึ่งผมเปิดไปก่อนหน้านี้แล้วเดี๋ยวผมเอาคลิปบรรยากาศการเปิดมาให้ดูเลยแล้วกัน โอเคครับก็เดี๋ยวเปิดดูทีละใบกันแล้วกันนะครับคือเราจะรู้ว่าได้ห้าดาวเนี่ยก็คือตอนที่เราแตะการ์ดนั่นแหละครับถ้าการ์ดมันสั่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 นอ่ะนั่นแหละมันจะเป็นพวกห้าดาวนะครับ ก็ถ้าเกิดสีเขียวเป็นสามดาวสีน้ำเงินเป็นสี่ดาว ก็โอเคอยู่นะได้สีน้ำเงินเยอะอยู่ อืมได้สีน้ำเงินสี่ใบก็โอเคนะฮะโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวใช้เงิน cash เปิดต่อเลยกันละกันนะครับพอดีตั๋วใช้หมดไปละ skip เลยแล้วกันนะครับ เวรกรรมไม่มีห้าดาวเลยก็จำไว้แล้วกันถ้าห้าดาวมันจะเป็นสีม่วงแล้วมันจะสั่นก่อนนะครับตัวการ์ดอาจจะสั่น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 ก่อนครับแล้วก็อันนี้มันเหมือนเป็นโบนัสอ่ะผมเปิดครบตามโควต้าที่กำหนดก็ได้เศษตัวละครไปด้วยนะเดี๋ยวเปิดไปอีกสักพักหนึ่งก็ได้ครบก็เอาไปแลกตัวได้นะครับ เมื่อกี้มีเรื่องของการใช้แต้มเพื่อนในการเปิดกระป๋องใช่ไหมครับอ้าวแล้วเพื่อนมาอยู่ตรงไหนอยู่ที่เดียวกับอีเมลเลยครับก็คือด้านขวาตรงนี้ครับ address นั่นเองครับเข้าไปแล้วก็จะเจอเมลใช่ไหมครับอ่าเจอพวกเพื่อนของเรานะครับเวลาจะ add ก็ดูด้านล่างครับนี่เลย อ่ะเสร็จแล้วก็ใส่ ไอ ดี หรือใส่ชื่อเพื่อนไปให้เรียบร้อยแค่นั้นแหละ หรือเราจะกดตัวนี้ก็ได้ครับ อันนี้คือเป็นขาจรไง มันสุ่มสุ่มสุ่มขึ้นมาก็กดกดกดไปเลยก็ได้นะเผื่อเรามาเล่นคนเดียวอะไรเงี้ย ก็รออีกฝ่ายหนึ่งรับเท่านั้นเอง ทีนี้เวลารับก็คือด้านล่างตรงแอปพลิเคชันนั่นเองครับ ใบสมัครเห็นไหมครับ ก็กดรับทั้งหมดได้เลยหรือจะ cancel ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ พอเป็นเพื่อนกันเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มด้านขวาล่างได้เลยครับ มันจะทำการส่งหัวใจแล้วก็รับให้ทันที ถ้าเกิดว่ามันมีคนส่งมาเรียบร้อยแล้วนะก็ง่ายๆครับ จะได้เอาไปเปิดกระป๋องกัน เอาล่ะทีนี้วิธีการอัปเกรดตัวละครจะอยู่ตรงนี้นะครับ unit ตรงนี้นะเมื่อเราคลิกมาแล้วก็เลือกได้เลยว่าจะอัปเกรดใครนะครับ ก็เดี๋ยวอัปเกรดในรถถังก่อนกันละกันนะครับ วิธีการอัปเกรดก็กดค้างด้านล่างได้เลย และเมื่อมันถึงเพดานเลเวลของมันนะครับ มันจะใช้ตัวนี้ครับ ซึ่งเจ้านี้ก็อาจจะหายากนิดนึงนะครับ อันนี้ก็อาจจะไปไต่หอคงหอคอยหรือไปร่วมกิจกรรมอื่นๆนะเนี่ยมันก็จะได้มานะครับ ก็สามารถอัปเกรดได้ แล้วถ้าเกิดเราปลด limiter ตรงนี้ครับ นอกจาก status จะเพิ่มขึ้นแล้ว max level จะเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ย มันจะปลดล็อก skill ด้วยดูด้านซ้าย เนี่ย skill เนี่ยเดิมทีมันมีท่าเดียวก็ปลดล็อกมาเรื่อยๆเห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวเลเวลแปดสิบเอ็ดก็จะได้อีกท่าหนึ่งอะไรอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดเป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มันก็จะอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด skill ไปอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนการอัปเกรดเลเวลทีนี้มันจะมีเรื่องของไอ้นี้ด้วยนะครับ การแพ้ทางชนะทางจำได้ใช่ไหมเรากดบริเวณตรงตรงนี้ก็ได้นะ ตรง พี เอฟ ที่เป็นธาตุอ่ะ มันก็จะมีบอกว่าได้เปรียบไอ้ตัวที่เป็นกากบาท แต่ว่าจะแพ้พวกมนุษย์ต่างดาวเห็นไหมครับ เออ เพราะนั้นเวลาเราจะลง dungeon นะดูนิดนึงกันละกัน เกมประเภทนี้เราจะเป็นต้องจัดหลายทีมนะหลายธาตุอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายต่อก็จะมีระบบเกียร์นะครับ ก็สามารถที่จะติดตั้งอุปกรณ์ได้ ใช้คำสั่ง arm all ได้เลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยบางอันมันจะมีธาตุอยู่ด้วยเห็นไหมครับ เออ ก็พยายามใส่ที่มันแบบเป็นธาตุเดียวกันกันละกัน แล้วก็อุปกรณ์บางชิ้นนะครับที่ระดับ rare สูงหน่อยเนี่ยสามารถที่จะ enhance ได้ด้วยนะครับ ก็คือการตีบวกนั่นเองครับ ก็สามารถใช้ฟันเฟืองก็ได้ครับ หรือว่าจะใช้พวกอุปกรณ์ที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยเป็นวัตถุดิบได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ ทีนี้ในหน้าโลจิสติกอะครับ มันก็จะมีสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องสนใจเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่น Headquarter ครับ Headquarter คือการเอาตัวละครที่เหมือนกันอะมาทำการผสมกันนั่นเองครับ เป็นการโปรโมทเห็นไหมเนี่ยเอาตัวเดียวกันมาผสมผสมผสมกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเคยผสมกันไปแล้วรอบหนึ่งดูดูสัญลักษณ์ก็ได้นะ อันนี้คือเหมือนกับมีบั้งเดียวใช่ไหมอ่ะก็คือใช้สามตัวรวมปุ๊บกลายเป็นสองบั้ง ทีนี้พอเป็นสองบั้งแล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวละครจะเป็นตัวเดียวกันก็ได้หรือว่าตัวอื่นก็ได้ ที่มันมีธาตุเดียวกันเห็นไหมครับอ่าที่มันมีธาตุเดียวกันเนี่ยมาผสมเพื่อที่จะเลื่อนขั้นให้มันกลายเป็นพวกสี่ดาวห้าดาวนั่นเองเอาเพราะนั้นอันเนี้ยผมอาจจะติ๊กออกก่อนเพราะตัวเนี้ยผมคงไม่ได้เล่น ผมอาจจะเก็บไว้ให้กับตัวอื่นอะไรเงี้ยแทนนะครับ ก็ confirm ได้เลยแค่นี้แหละ มันก็จะเป็นการรวมตัว เห็นไหมง่ายๆครับผม เสร็จแล้วดูด้านซ้ายต่อก็จะมีการแบบว่าเอาตัวละครไปขายด้วยพวกสองดาวอ่ะก็ขายได้นี่ไง retire ไปนี่แหละ จบ แล้วก็มี reset ครับ ตัวไหนที่เราไม่ใช้แล้วสามารถ reset คืนค่าทรัพยากรต่างๆ ได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันจะสามารถ reset ได้ฟรี ยกเว้นตัวละครที่เลเวลหนึ่งร้อย ขึ้นไป อันนี้อาจจะต้องเสียเงิน cash นะครับ เสร็จแล้วดูด้านขวานะครับ ก็จะมี Command Center นะครับ Command Center เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เราเนี่ยเอาตัวละครมาใส่ไว้ และมันจะมีค่าเลเวลเนี่ยเท่ากับตัวละครที่อยู่ในตี้เราทันทีนะซึ่งเราจะเปลี่ยนตัวละครในตี้ก็ได้นะเผื่อเราจะไม่เล่นแล้วอะเราก็เปลี่ยนได้ง่ายๆ เช่นอย่างเงี้ย เราก็กดตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันคืนทรัพยากรโอเคป่ะเมื่อเราคืนทรัพยากรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวตัวที่เราอัปเกรดมาเป็นตัวต่อไปอ่ะมันจะมาอยู่แทนนั่นแหละ ส่วนด้านล่างคือมีตัวสำรองที่เราต้องการใช้ไหม ถ้ามีก็สามารถกดเพื่อให้มันเข้ามาอยู่ในนี้ได้เลยนะครับ และเลเวลมันก็จะเท่ากับเลเวลตัวที่ต่ำที่สุดในตี้เข้าใจยัง แต่ทีนี้มันจะมีข้อแม้อย่างหนึ่งคือสมมติผมไม่ใช้ตัวนี้แล้ว แล้วผมต้องการเอาออก มันจะมีติด cooldown สิบสอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะเพิ่มช่องนี้ก็เพิ่มได้นะ เวลาเราเล่นไปตามในเรื่องอ่ะ เราจะได้รับเจ้าสิ่งนี้มาอยู่แล้ว ก็สามารถ confirm เพื่อที่จะขยายช่องเก็บได้นะครับ ทีนี้ในหน้าโลจิสติกยังมีอย่างอื่นอีก เช่นนี้ครับ Archive หรือ Archive นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ใช้ในการอัปเกรด skill กดใช้ของเรานั่นเองนะ ถ้าเกิดมีของมากพอก็มาอัปเกรดได้เห็นไหม อันนี้ก็ได้จากการผ่านด่านอยู่แล้วเนาะ แต่ผมไม่ค่อยชอบอันเนี้ย อันนี้มันแค่ทำให้ stun ซึ่งมันสั้นมากอ่ะ ผมจะต้องเล่นไปไกลกว่านี้เพื่อที่จะได้รับอย่างอื่น เช่นการ heal อะไรเงี้ยอย่างนี้ยังมีประโยชน์มากกว่าเนาะ การหงการ heal แล้วก็การใช้ missile support ช่วยโจมตีอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเก็บไว้กว่า ไม่ไม่อัพดีกว่าอะไรอย่างนี้ ส่วนอันต่อไป ranking list อันนี้ก็คือมันจะมีการสรุปว่าใครได้อันดับอะไรยังไงบ้าง ก็เท่านั้นแหละไม่มีอะไรตรงนี้ไว้ดู ranking เฉย แล้วก็มี arm dealer นะครับ นี่คือการขายของนั่นเองครับ แล้วก็สามารถเอาเงิน cash หรือว่าเงินในเกมเนี่ยมาซื้อของตรงนี้ได้ด้วยนะครับ รวมไปถึงด้านซ้ายนะ มันก็จะแยกประเภทไว้อ่าเช่นอันเนี้ยแต้มแต้มตัว H ใช่ไหมครับแต้ม honor นะครับ ซึ่งก็สามารถแลกพวกเศษ item พวกนี้ได้ ซึ่งพวกเนี้ยมันเอาไปใช้ในการหลอม แล้วจะได้ตัวละครแบบสุ่ม อันนี้คือเป็นพวก ห้า ดาวเลยนะครับ แล้วก็มี arena ใช่ไหมอ่า arena ก็อยู่ตรงนี้ มีตัวของการขุดเหมืองด้วยอ่าระบบขุดเหมืองเนี่ยมันจะได้ตัวเพชรสีน้ำเงินมา ก็เอามาแลกในนี้ได้เช่นเดียวกัน ส่วนอันนี้เป็น squad นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นกิจกรรม team fight ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องมี clan ก่อนนะครับ ถึงจะเข้ามาได้นะครับ แล้วก็กดตัวตรงนี้ครับ go to team fight เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีเวลาบอกอยู่ เมื่อถึงเวลาก็เข้าไปบวกได้ แล้วก็จะได้แต้มตัวนี้มา พูดง่ายๆคือเป็นแต้มของกิจกรรมกิลนั่นเองคำถามต่อมาคือแล้วกิลอยู่ไหน นี่ครับซ้ายสุดเลย Legion นะฮะ หรือบางคนอ่านตามภาษาญี่ปุ่นเลกิออน อันนี้ก็แล้วแต่กันละกันนะครับ เข้ามาเนี่ยถ้าเกิดยังไม่มี clan จะสร้างเองก็ได้ หรือว่าจะไปหา clan อยู่ก็ได้ ถ้าจะออกก็ตรงนี้เนี่ยผมว่าจะออกเนี่ยไปอยู่ clan อันนี้น่าจะเป็นสเปนนะ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นสเปน อันนั้นก็ในนี้ก็จะมีบอก member ใครออนไลน์อยู่บ้าง โอ้โห คนนี้นี่คือพลังล่อไปแสนห้าแล้วนะครับโหดจริงๆ แล้วก็ teamfight คืออันเมื่อกี้นั่นแหละนะก็ยังเข้าไม่ได้เพราะว่ากิจกรรมมันยังไม่เปิดเท่านั้นเองนะครับ นี่คืออยู่ในหน้าโลจิสติกจะมีประมาณนี้นะครับ ทีนี้อันอื่นมีอะไรอีกบ้าง อันสุดท้ายก็มีแชทก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ เพราะว่าผมก็อธิบายไปหมดเรียบร้อยแล้ว ยกเว้นระบบที่ยังไม่เปิดอันเดียวนะครับ ที่เหลือก็เป็นพวกรางวงรางวัล quest เคิร์ดอะไรทั้งหลายแหล่ก็ไปเช็คกันเองกันละกันนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรสำคัญมากนะครับ ส่วนที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือนี่ครับด้านซ้ายบน อันนี้คือจะเป็นเกี่ยวกับตัวละคร ไอ ดี ของเราตั้งค่าต่างๆ จะอยู่ในนี้ เช่นเราอยากจะเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนคำแนะนำอะไรเงี้ยรวมไปถึงการตั้งค่าต่างๆ ซึ่งมันก็จะมีเรื่องการเปลี่ยน ไอ ดี ซึ่งการล็อกอินมันก็ง่ายๆ ใช้ Google Facebook อะไรเงี้ยค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ เออ ก็เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะมีให้เลือกก่อนเข้ามาเล่น ก็เลือก Southeast Asia ครับ ping มันจะร้อยเดียวก็จะน้อยนะครับ แต่ตัวผมมาอยู่เซิร์ฟเวอร์อเมริกา เพราะว่าตอนที่เกมเนี้ยมันลง store ไทยอะเซิร์ฟเวอร์ Southeast Asia มันยังไม่มีเว้ย มันมีแต่เซิร์ฟอเมริกา ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันงงๆอยู่ ส่วนเรื่องของภาษาไม่มีภาษาไทยครับ ถ้ามีก็ผมจะเปลี่ยนให้ท่านผู้ชมเห็นตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วนะครับผม ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ การแจ้งตรงแจ้งเตือน อ๋อ แล้วก็เวลาที่ตัวละครมันใช้ skill ultimate อ่ะ มันจะมี cutscene เราสามารถปิดได้นะ แค่นั้นแหละก็ไม่มีอะไรละ เพราะฉะนั้นก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับเกม Metal Slug Command นะครับ ใครที่ชอบแนว Idle จัดไปครับ